สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานครับไม่ได้ทำคลิปลง ติดงานครับ ก็ ช่วงนี้ก็เริ่มว่างแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวนาปรัง นี่เกี่ยววันที่สามแล้วครับวันนี้สองวันก่อนไม่ได้ถ่ายลงครับ ยังไม่ลงตัวนะเพราะว่า ช่างทูนช่างโบยังไม่มาเลย ถอนมันอยู่นะครับ งานนี้ลากมาเองนะครับ กับ โชเฟอร์อีกคนหนึ่ง มาขับนะครับ นี่ก็ลงของเสี่ยอ้วน ที่ว่ามาเกี่ยวนาปีนะครับนี่ก็ มาเกี่ยวนาปรังอีกนะครับ ราคาดีนะครับ ได้ยินเขาว่าแปดบาทนะครับ ไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่านะ ก็พอไปได้นะแปดบาท ทำไงได้นะครับกำหนดราคาไม่ได้นะ กำลังลงนะครับไอ้เสี่ยอ้วนยังไม่มาเลยเนี่ย เจ้าของนาไม่มาลงเกียวแล้วเนี่ย เพิ่งลงเมื่อกี้นะครับเนี่ย เจ้าของนาบอกเอาเลยลงเลยนะครับลงเลยนะครับ เห็นคันอื่นเขาลงเกี่ยวกันเสร็จแล้วนาหนึ่งนะครับ คันนี้เพิ่งลงนะ อันนี้นะครับ อ่าสองอุ้ม มาถ่ายเมื่อกี้นะครับอ่าผมจะขับคันนี้ไปขายอีกนะครับ อ่าเกี่ยวสลับกันนะครับคนละอุ้มกับโชเฟอร์อีกคนครับ นี่วันนี้สามคันไปเลยนะครับคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะได้กี่บาท นี่นะครับ แล้วก็ เหลือแปลงสุดท้ายนะครับงานนี้แหละ งานนี้จะงามเลยนะครับ สวย ส่วนของลูกพี่ก็อุ้มครึ่งนะครับใส่ไม่หมดก็มาใส่คันนี้อีกนะครับเมื่อกี้สองอุ้มก็ตันเจ็ดนะครับน้ำหนัก ก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับตันเจ็ด อ่ะ ทีนี้ก็เปลี่ยนมือขับนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นแล้วเต็มก็เปลี่ยนอีกคนนึงนะครับ ครับวิ่งไปวิ่งมาเลยนะครับ ขับสามคันเนี่ยคนเดียวนะครับ ลูกพี่ก็กุญแจรถหายนะ <laughs> เอ้ยลูกพี่ โน่นมาแล้วนะครับไปหากุญแจสำรองครับ นะครับสองอุ้มพอดี คอก ก็ ลองงานแรกเลยนะครับของลูกพี่อ้วนเนี่ยแหละ ก็ผ่านนะครับแต่ว่าผ้าเขียวเนี่ยผุไปหน่อยนะครับ ดึงขาดหมดเลยนะครับ นี่อันนี้อ๋อ <laughs> ข้าวดำนะครับ ปนดำมา
เรื่องนี่ตะแวงอย่างนี้
มา เดี๋ยวจะให้ลูกพี่ไปขายนะครับอันนี้เดี๋ยวขายเสร็จเกี่ยวเสร็จน่าจะกินข้าวเที่ยงพอดีแหละ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแล้ว อุ้มที่ห้านะครับ ก็เหลือ ประมาณนี้นะครับ ก็หมดนะครับ เสียอ้วนห้าอุ้มนะครับเนื้อที่ประมาณแปดไร่ นี่นะครับเมื่อกี้ ช็อตเด็ดไม่ได้ถ่ายนะครับโอ้ยได้ตัวใหญ่นะครับ เลอะหมดเลยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ